เอาออกมาแล้วครับท่านผู้ชมนะครับนี่นะฮะพระเอกนุกฤษฏาออกฉากมานะครับ นี่ฮะรำนะ ช่วงนี้รำโชว์นะครับ
ขอบพระคุณพี่น้องนะครับแฟนคลับ
คลิปนี้ก็แสดงนะครับอยู่ที่
เอฟซีทุกๆสถานที่ ที่เป็นกำลังใจ
วัดลาดพร้าวนะครับ
นะครับ
ศรรักเพชรวิเชียร
ช่วยสนับสนุนลิเกไทย และศิลปินทุกๆนายนางนะครับ ด้านหน้าเวทีพบกับพระเอกฤษฏาบารมี หัวหน้าคณะอีก ท่านหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ ร่วมด้วยนะครับ ช่วยกันนะครับทำการแสดง ขอบคุณนะครับพี่น้องที่ชมการแสดงนะครับ
รำจบแล้วนะครับเดี๋ยวจะขึ้นไปบัลลังก์นะ น้องนุชจะร้องเพลงนะครับร้องกลอน
ข้า นี่ลือ ชื่อ กฤษณา ไม่เคยปนพระ ปนเจ้า ทั้งวัดวา ก็ ไม่เผา ไม่ยอมเป็นข่าว โลดโผน ไม่เคยไปตัด เสียนรัก ผมไม่ มานัก ทำบาป เจอพระเจ้า ก็เข้าไปกราบไม่คิดหยาบคิด ร้อน ทางไทยพุทธ มุสลิม ก็หันมายิ้ม กันเถิดอย่า ได้ออกนอกระเมิดอย่าเอา ระเบิดไปโยน ผมปนคนรวยปีช่วยคนจนพวกที่ขัดสนชาวบ้านผมปนคนรวย ร้อยล้าน เอามา ลูกหลานเลนโดนที่ผมเป็นโจร เราจำใจ มาตก บันได คอยโจร ทุกวันนี้ชีวิตของข้า ขุนโจรกฤษณะ
วันนี้ตลกน้อยนะนุกเกิลต้องตามสองคนนะ สองแรงกว่าวันนี้
เลย
ให้ออกทุกฉากแล้วบอกรักกู
ฉากนี้พบกับ น้องเติ้ลโนออน
เขาประกาศตั้งแต่ฉากแรกแล้ว
อ๋อ ออกไปแล้วเหรอ
นี่ไอ้นะ
อืม
มึงรู้หรือเปล่าไปรับรางวัลก่อนเรียบร้อยขอบคุณมากครับที่มีรางวัล นี่มึงรู้หรือเปล่า
ว่า
ไปรับรางวัลก่อนให้เรียบร้อยก่อน ตอนนี้นะเว้ยเพื่อน
ว่าไง
ไปรับรางวัลให้เรียบร้อย
ปะโถ
ขอบคุณนะครับ ที่มีมาลัยน้ำใจแล้วก็เงินรางวัลและพร้อมด้วยหนวดแน่นอนอะไรวะนะปีกเหรอ ไม่มองเป็นหนวดวะ
หนวดปลาหมึกมั้ง
อ๋อ อ๋อให้กับน้องนุนะครับมี อาจเสียงแห้งนะครับผม
ขอบคุณครับ
เพราะว่าน้องนุไม่ได้หยุดเลยทำการแสดงทุกวันนะครับเสียงไม่ค่อยจะดีนะครับตอนนี้น้องนุเดี๋ยวฝากให้กำลังใจน้องนุด้วย
กูว่า
เจ็บคอมากครับ
กูว่ามึงให้กำลังใจตัวเองก่อนดีกว่า นะ
มีงานก็เล่นไป
ถ้าไม่มีอ่ะ
ดีมากเลยตอนนี้ขอหยุด กำลังเก็บตังค์ออกรถอยู่เล่นสี่เดือนมาเจอแฟนคลับ เอฟ ซี เก็บตังค์พอได้แล้ว
รถยนต์ รถยนต์เหรอ
รถเข็นก๋วยเตี๋ยวขาย กูจะเปลี่ยนอาชีพแล้วกูเหนื่อยเหลือเกิน
ทุกวันนี้ชีวิตของกูขุนโจรกฤษณะ
เออ ไอ้นะมึงรู้หรือเปล่า
นี่มึงเป็นใครเนี่ย
อ้าวกูเพื่อนมึงไง
อ๋อมึงเพื่อนกู
เรียนด้วยกันมา วัดลาดพร้าวเออขนุน
ขนุน ทุกวันนี้กูรู้เรื่องมาว่า
เออ
มันมีบุคคลคนหนึ่ง
จริงเพื่อน
ที่มันไม่หวังดีต่อกู
ใช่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 
มันเอาชื่อกูไปแอบอ้าง
ใช่ใช่ใช่
เอาไปปล้น
ใช่
กูยังไม่ได้พูดเลย มึงขยันมากเลยเหรอ
โอ้โหเต็มที่แหละงานที่แล้วไม่ได้มาวันนี้กูโป๊ะ
เดี๋ยวโปให้ เดี๋ยวตะป้อมาช่วย
ฮะ
ตอนตีสาม
มาทำไม เขาเลิกกันสี่ทุ่มรู้ไหมเนี่ย
อ๋อเหรอ มันเอาชื่อกูขุนโจรกฤษณะไปแอบอ้าง
อืม
ไปปล้นเขาทั่วบ้านทั่วเมืองซึ่งมันไม่ใช่สัจธรรมของกูขุนโจรกฤษณะ
ถูก
สัจธรรมที่แท้จริงของกู คือปล้นคนรวยไปช่วยคนจน
อืม
เขาเรียกว่าสร้างความสมดุลให้กับประเทศชาติ
ใช่
สร้างความเท่าเทียมกัน
เออ
แต่มึงเนี่ยรู้หรือเปล่า
ว่า
ถ้ากูเจอไอ้บุคคลคนนั้นกูจะทำอะไรกับมัน
ทำอะไรวะเพื่อน
กูจะฆ่ามันให้มึงดูนี่ไง
ดีเหมือนกัน โจรอื่นเยอะแยะมึงไม่เอาแอบอ้างชื่อไปปล้น
เออ
มึงแอบอ้างชื่อขุนโจรกฤษณะ
ทำไม
อย่างนี้ชื่อของเราก็เสื่อมเสียใช่ไหมเพื่อน
ถูก
เอามึงเอาไงกูเอากัน
วันนี้นะมึงไปกับกูขนุน
เออ
กูจะไปตามหาตัวคนที่มันแอบอ้างชื่อกูขุนโจรกฤษณะถ้ากูเจอมันแล้วก็ มึงคอยดูนะกูจะฆ่ามันให้มึงดู
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ
ไปไปไหนมึงไปนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ Star Variety Channel psgnewshd เสี่ยหมูขยี้ข่าวนะครับ
มึงกินกูกินมึงนอนกูนอน กูเหมือนตายก็มันจะตก